สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม Ark Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ทางเซิร์ฟ ARK T07 TH ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับทั้ง2เซิร์ฟเลยนะครับ อันนี้ก็จะมาประกาศกิจกรรมสำหรับเซิร์ฟ PVE นะครับก็คือ อาทิตย์นี้ก็จะเป็นกิจกรรมง่ายๆสำหรับเซิร์ฟ PVE นะครับก็คือการล่าตู้สมบัตินะครับ ก็กิจกรรมก็จะเริ่มหลังจากที่พี่ลงคลิปไปนะครับ รายละเอียดกิจกรรมก็มีอยู่ว่าก็คือใครที่หาตู้สมบัติเจอเป็นคนแรกก็ให้แคปรูป ตู้สมบัติมาส่งมาในแชทพี่ก็จะได้ของรางวัลไปนะครับ ตู้สมบัติก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ พี่ก็จะไปวางตามแมปนะครับ แล้วก็ให้คนในเซิร์ฟไปหานะครับ ใครหาเจอเป็นคนแรกก็ให้แคปรูป ส่งมาในแชทของพี่ก็จะได้ของรางวัลไปนะครับ นี่นะครับ นี้พี่ก็มาวางให้ดูเฉยๆนะว่ารูปร่างหน้าตากล่องเป็นอย่างนี้นะครับ ใครหาเจอเป็นคนแรกก็ให้แคปรูป ยืนแคปรูปแล้วก็เป็นชื่อของพี่นะครับ นี่ครับชื่อของพี่เป็นคนวางส่งมาในแชทก็จะได้ของรางวัลไปเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมเซิร์ฟ PVE นะครับอาทิตย์นี้ของวันเสาร์นี้เลยนะครับ ก็กิจกรรมจะเริ่มหลังจากที่พี่โพสต์คลิปในลงใน YouTube พวก TikTok นะครับ ก็ถ้าใครเห็นคลิปวิดีโอก็มาร่วมกิจกรรมได้นะสำหรับคนที่เล่นในเซิร์ฟ PVE นะครับ ของรางวัลก็คือได้ Amber อยู่ 50,000 แล้วก็กล่องของขวัญ500 กล่องนะครับเอาไปเปิดเล่นนะครับ ก็ของรางวัลก็เล็กน้อยสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็กิจกรรมของ PVP เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะอัดคลิปอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะครับ ก็คือกิจกรรม เขาเรียกว่าการเอาชีวิตรอดจากป้อมปืนนะครับใคร เหลือชีวิตรอดจากป้อมปืนคนสุดท้ายก็จะได้รับของรางวัลไปนะครับก็จะมีของรางวัลอยู่รางวัลเดียวนะครับสำหรับเซิร์ฟ PVP นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟ PVE นะครับ น้องๆคนไหนที่สนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ ทั้ง2เซิร์ฟเลยนะครับเป็นเซิร์ฟ PVE และเซิร์ฟ PVP นะครับ อันนี้ก็มาเปิดกิจกรรมสำหรับเซิร์ฟ PVE นะครับก็คือการล่าตู้สมบัตินะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันกิจกรรมของเซิร์ฟ PVP เลยนะครับ เอาแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาเจออยู่ที่สนามของเซิร์ฟ PVP แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เกาะเสาแดงเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับ ก็กิจกรรม PVP ก็มีอยู่ว่าให้ ผู้เข้าร่วมแข่งขันก็ให้ลงไปในสนามแล้วก็วิ่งหลบป้อมนะครับ เอาชีวิตรอดจากป้อมปืนให้ได้นะครับ เหลือรอดคนสุดท้ายก็เป็นผู้ชนะนะครับ วันนี้ก็มีหนูทดลองน้องไนท์ของเรามาเป็นหนูทดลองนะครับ ไปไหนแล้ว นี่ ก็ข้างใน สนามก็จะ มีป้อมปืนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะบินขึ้นไปดูนะครับ นี่นะครับพี่ก็จะวางป้อมปืนไว้ในสนามนะครับ ก็ให้คนที่เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งหลบป้อมปืนข้างในนี้นะครับ ก็ให้เตรียมชุดเกราะเหล็กมานะครับ ก็กี่เซตก็ได้นะครับ พวกยาก็ได้นะครับ ใช้ยาได้ทุกยานะครับ วิ่งหลบป้อมให้ได้นะครับ ใคร ตายคนสุดท้ายนะครับ คนสุดท้ายเหลือรอดคนเดียวก็จะชนะไปนะครับ กิจกรรมของเซิร์ฟ PVP นี้ก็จะเป็นเวลา 2 ทุ่มวันอาทิตย์นะครับ แต่ เซิร์ฟ PVE ก็หลังจากที่พี่ลงคลิปใน YouTube ไปน่าจะช่วงบ่ายก็เริ่มกิจกรรมกันเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดู น้องไนท์มาทดสอบสนามให้ดูนะครับ ว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ เราจะโดนป้อมยิงเข้ามาเลย เข้ามาเลย ฟัง พี่ปิดประตูก่อนนะ พี่จะเปิดป้อมนะครับ แล้วนะครับ เริ่มนะครับ เปิดแล้วนะครับ แล้วป้อมมันไม่ยิง นี่นะครับ ก็ไอ้สามเขาเข้ามาได้ไงเนาะ
ครับ ครับ
ครับก็วิ่งให้วิ่งหลบป้อมนะครับ ตายยัง
ใช่ครับพี่เลือดมันลดรัวๆเลยผม ยา
มันมีมุมหลบได้เหรอ
ไม่มีพี่ เรียบร้อย
ตายแล้วนะครับก็
อะไรพี่ไนท์พี่ไนท์ทำอะไร
ให้วิ่งหลบป้อมอย่างนี้ให้ได้นะครับ ใครหลบคนสุดท้าย ตายคนสุดท้ายก็คือเป็นผู้ชนะเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมของเซิร์ฟ PVP นะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์ 2 ทุ่มเรามาเจอกันนะครับ ของกิจกรรมของ PVE ก็เริ่มวันนี้นะครับ หลังจากที่พี่ลงคลิปไปก็กิจกรรมจะเริ่มเลยนะครับ การล่าตัวสมบัตินะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาเปิดกิจกรรมทั้งสองเซิร์ฟแค่นี้นะครับ สำหรับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนที่สนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับลิงก์ Messenger ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็จะมีทั้งเซิร์ฟ PVP และเซิร์ฟ PVE นะครับ สนใจเข้ามาเล่นก็ทักเข้ามาเล่นได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ
ตุ่ม